เดี๋ยวเรามาสำรวจภาพรวมการชุมนุมเมื่อวานนี้กันนะครับกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับคุณปรเมศและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับขอขอประเด็นที่เป็นข่าวล่าสุดนี้ก่อนนะครับกรณีของไผ่ดาวดินหรือว่านายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาเนี่ยนะครับล่าสุดตอนนี้ ยืนยันแล้วใช่ไหมครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้จับกุมตัวไว้แล้วนะครับ
ครับ ก็เอ่อเป็นไปตาม พรกฉุกเฉินนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเตือนนะครับกลุ่ม
ฮะ
บุคคลกลุ่มนี้มาจำนวนหลายครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ บุคคลกลุ่มนี้นะครับก็ได้ ฝ่าฝืนกฎหมายในหลายๆบทบัญญัตินะครับโดยวันนี้เนี่ยได้ไปในสถานที่ราชการในบางสถานที่นะครับโดยเฉพาะเป็นกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับก็
ครับ
มีลักษณะการ กระทำผิดในลักษณะฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน นะครับแล้วก็ พรบควบคุมโรค นะครับแล้วก็พรบการใช้เครื่องกระจายเสียงเครื่องขยายเสียงนะครับก็ทำการจับกุม
ครับ ฮะ
นะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อทำการสอบสวนดำเนินคดี นะครับซึ่งในส่วนนี้คงจะต้องทำการขยายผล นะครับในคดีเก่าๆที่ยังค้างอยู่อีก นะครับ
ฮะ
ว่ากลุ่มนี้เนี่ยได้ดำเนินการมาหลายครั้งแล้วนะครับตัวบุคคลที่มาในวันนี้นะครับอาจจะเคย นะครับมาในการชุมนุมในหลายๆครั้ง ถ้าพิสูจน์ทราบได้ว่า มาในกี่ครั้งก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีตามรายคดีไปครับ
ครับครับท่านท่านท่านรองครับขอถามต่อเนื่องเลยว่าในการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทั้งเมื่อวานนี้และก่อนหน้านี้ที่พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยหรือพรรคพลังประชารัฐรวมถึงเอ่อมีมีมีแกนนำสำคัญหลายคนที่เคยเอ่อ ถูกจับไปแล้วขอประกันต่อศาลแล้วศาลก็ให้ประกันตัวโดยมีเงื่อนไขเรื่องของการจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการ ชุมนุมก่อความวุ่นวายอะไรต่างๆนี่พอ
ครับ
การนำส่วนนี้ ไปปรากฏภาพปรากฏอยู่บนเวทีปราศัยตรงนี้จะมีผลต่อเรื่องของการขอถอนประกันตัวหรือเปล่าในทางสังคมก็อยากรู้เพราะว่าก็ยังเห็นกลับไปมีบทบาทเหมือนเดิม
แน่นอนครับคุณปรเมศครับก็อย่างที่เรียนเตือนหลายครั้งนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยมีหน้าที่ในสองหน้าที่นะครับก็คือเอ่อในการเตือนพี่น้องประชาชนและผู้กระทำผิด นะครับว่า สิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นสิ่งที่ท่านกำลังจะทำเนี่ยเป็นความผิดอะไรอย่างไร
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้รับทราบว่ามันเป็นความผิดตามกฎหมาย แต่ถ้ายังฝ่าฝืนนะครับมีเจตนาจงใจนะครับที่จะทำผิดกฎหมายนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลด้วยเช่นกันในการบังคับใช้กฎหมายนะครับและอย่างที่ท่านคุณปรเมศเอ่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับมีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายคนนะครับที่ได้มีการ ขอประกันตัว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นศาลก็ตามนะครับและพนักงานสอบสวนหรือศาลได้มีเงื่อนไขในการให้ประกันตัว
ครับ
นะครับแต่ก็ยังฝ่าฝืนนะครับจงใจที่จะ กระทำผิดเงื่อนไข นะครับแม้กระทั่งบางคนที่ ถูก มีเงื่อนไขว่าห้ามกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด นะครับแต่ก็ยังทำการอยู่นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อที่จะยื่นต่อ ศาลเพื่อที่จะ
ครับ
ให้ศาลมีคำสั่งนะครับหรือมีมาตรการกับบุคคลเหล่านั้นครับ
ครับและภาพรวม เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับการชุมนุมแล้วก็การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเมื่อวานครับ
ก็ในภาพรวมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติ เป็นไปตามระบบเป็นตามระเบียบแบบแผนนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เปตาเนี่ยท่านควบคุมการปฏิบัติด้วยตัวท่านเอง นะครับ แล้วก็ได้มอบหมายให้ พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์สินประชัยรองผบชนนะครับ เป็นผบเหตุการณ์ในการดูแลในภาพรวมนะครับทุกๆจุดนะครับก็ มีการบันทึกภาพบันทึกข้อมูล สำหรับผู้กระทำผิดทั้งหมดนะครับและจากนั้นทางทีมงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลคงจะต้องนะครับติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ครับ ครับตอนนี้เองเนี่ยพอทางพนักงานสอบสวนพอจะ มีพยานหลักฐานในระดับหนึ่งที่พอจะแจ้งข้อกล่าวหาได้สักกี่คดีกี่คนยังไงบ้างครับ
ก็ในในการรวมตัวกัน ในหลายๆที่ นะครับเราก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับบางกรณีนะครับที่เป็นความผิดชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นความผิดซึ่งหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้สืบสวนติดตามและจับกุม นะครับเมื่อเอ่อ เอ่อเป็นเหตุต่อเนื่องหลังจากการเอ่อมาก่อเหตุนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการประสานงานกับ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับจับกุมไปจำนวนเจ็ดรายแล้วก็ ในนครบาลก็จับได้สี่รายแต่อย่างไรก็ตามครับยังมีกลุ่มแกนนำอื่นๆ
ครับ
นะครับ ที่ร่วมในการกระทำผิดนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คงจะต้องทำการพิสูจน์ทราบแล้วก็ เรียกตัวมาดำเนินคดีในภายหลังต่อไปอีกครับ
ครับในส่วนของความเสียหายทั้งทรัพย์สินของราชการทรัพย์สินของ พี่น้องประชาชนเพราะเมื่อวานนี้ก็เห็นมีการ ใช้ระเบิดเพลิงมีการทุบทำลายข้าวของด้วยตรงนี้มีการสำรวจกันไหมครับว่า มีความเสียหายมากน้อยขนาดไหนยังไงครับ
ใช่ครับก็คงจะต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีทั้งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับแล้วก็สถานที่ของ
ครับ
ทางราชการกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะ บริเวณเกาะกลางถนน นะครับแล้วก็สถานที่ที่เป็น ทรัพย์สินที่เป็น ประโยชน์ของสาธารณะนะครับหรือการใช้ร่วมกัน นะครับเราจะเห็นเลยว่าเกาะกลางถนนบางอย่างเสาไฟนะครับเสา ต่างๆของกรุงเทพมหานครถูกรื้อทำลาย นะครับแล้วก็มีการใช้ระเบิดเพลิง นะครับแล้วก็ระเบิดควันรวมทั้ง ระเบิดที่ผลิตขึ้นมาเอง นะครับที่ใช้ในหมู่พวกอาชีวะ
ครับ
นะครับมาใน การ ก่อเหตุเมื่อวานนี้
ฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสิบสามนาย
ครับ
นะครับแล้วก็ ส่งไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ บางรายที่ไม่เจ็บมากนักเมื่อทำการรักษาเสร็จก็กลับบ้านนะครับ
ครับ เอ่อจากหลายๆการชุมนุมที่ผ่านๆมาเนี่ยหลังๆเนี่ยคนก็เริ่มสังเกตว่ามีลักษณะจะคล้ายๆกันก็คือแกนนำประกาศยุติการชุมนุมแต่พอแกนนำประกาศยุติการชุมนุมสักสี่ห้าโมงเย็นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มักจะเกิดเหตุการณ์จากมวลชนที่ยังไม่ยอมกลับบ้านแล้วก็เกิดความรุนแรงมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่หลายครั้งหลายหนตรงนี้ทางบชนเนี่ยนะครับมองตรงนี้ยังไงบ้างครับว่ามันเป็นการเหตุบังเอิญหรือมันเป็นเรื่องของแบบแผนการชุมนุมอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
ก็ ก็เราเราก็มองเห็นเช่นเดียวกันกับพี่น้องประชาชนเห็นนะครับ ว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ฮะ
เพราะว่าบังเอิญมันคงจะไม่บังเอิญบ่อยครั้งเช่นนี้
ครับ ครับ
นะครับก็ ผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับอาจจะนะครับได้รับคำแนะนำจาก ทนายหรือทนาย นะครับเพื่อที่จะ หาข้อเลี่ยงข้อกฎหมาย
ครับ
นะครับแต่ อย่างไรก็ตามนะครับกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับคุณปรเมศ
ครับ
ครับการกระทำต่างๆของผู้ชุมนุม นะครับบางอย่างมีการชัก ชักชวน นะครับมีการประสานงานมีการตะเตรียมกันมาแต่แรก นะครับเหมือนกับอย่างที่เราเห็นว่ามีการนำรถเครื่องเสียง นะครับมาใช้ในสถานที่ชุมนุม
ฮะ
นะครับซึ่งเหล่านี้ถือว่า บอกว่าจะบอกว่าเอ๊ะ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการชุมนุม นะครับรถเครื่องเสียงจะออกมาโดยพลการจากบริษัทเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นครับก็ซึ่งซึ่งเหล่านี้ก็จะเป็น พนักงานสอบสวนจะต้อง สืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับหาความเชื่อมโยง นะครับระหว่างกลุ่มผู้กระทำผิดในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม นะครับรวมทั้งผู้ก่อเหตุที่เกิดก่อให้เกิดความวุ่นวายเราจะเห็นครับก็จะเป็นกลุ่มเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับซึ่งซึ่งจะทำผิดบ่อยครั้ง
ครับ
นะครับก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับครับขอขอเป็นคำถามสุดท้ายครับท่านรองครับคือพอมีการชุมนุมแบบนี้ หลายครั้งเข้าเนี่ยแทบจะทุกสัปดาห์เลยในขณะที่เรายังอยู่ในพรกฉุกเฉินแล้วก็ในสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยนะครับ เริ่มมีกระแส ถ้าท่านท่านลองสังเกตจากในโซเชียลมีกระแสของคนกลุ่มหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าแหมฉันเนี่ยก็ปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างเลยรัฐบาลออกอะไรมาสบคออกอะไรมาให้อยู่กับบ้านก็อยู่แต่มีคนกลุ่มหนึ่งไม่เคารพกฎหมายแล้วก็สุดท้ายก็มาออกทำกิจกรรมแบบนี้ได้ทุกอาทิตย์คนก็จะมองเอ๊ะทาง เจ้าตำรวจในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ใจดีเกินไปไหมหรือว่าอ่อนเกินไปหรือเปล่าอยากให้ท่านอธิบายสถานการณ์และการทำหน้าที่ของตำรวจในมุมนี้ด้วยครับ
ก็คงจะต้องเอ่อใช้หลักนิติศาสตร์หลักนิติธรรมเป็นหลักนะครับ
ฮะ
การดำเนินคดีบางครั้งนะครับ การเข้าบังคับใช้กฎหมายในทันทีทันใดครับคุณปรเมศ
ครับ
นะครับอาจจะให้เกิดผล ทันที นะครับแต่ อาจจะเกิดผลกระทบ นะครับมีผลกระทบลุกลามบานปลายหรือว่าอาจจะเกิดกระทบกระทั่งกันนะครับหรืออาจจะเป็น
ฮะ
ความจงใจของผู้ชุมนุม ที่อยากจะให้เกิดภาพเช่นนั้น
อืม ครับ
ครับ ก็ อย่างไรก็ตามครับเราก็ยืนยันว่าการมาหรือการกระทำผิดกฎหมายทุกอย่าง นะครับในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน
ครับ
ครับไม่เร็วก็ช้า
ฮะ
นะครับก็อยากจะฝากขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้กรุณาช่วยประเทศชาตินะครับในการเคารพกฎหมายนะครับหลายคนมีภารกิจยังไงใกล้ๆสามทุ่มแล้วเนี่ยสองทุ่มกว่ารีบขับรถกลับบ้าน นะครับแล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัวนะครับการเว้นระยะห่างนะครับการดำเนินกิจกรรมต่างๆเอ่อเพื่อเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยเพื่อให้ครอบครัวปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคุณปรเมศยังมีคนอีกหลายๆกลุ่ม นะครับซึ่งในภาษาชาวบ้านเนี่ยจะเรียกว่าเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
ครับ
ใช่ไหมฮะคือนั่งสุมหัวกินเหล้าบ้าง นะครับแอบเปิดห้องเปิดโรงแรมปาร์ตี้บ้าง นะครับหรือ จัดกิจกรรมบางอย่าง เพื่อประโยชน์ นะครับแล้วก็ไอ้การตัวเองได้ประโยชน์เนี่ยแต่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
ฮะ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าละอายใจ นะครับน่าละอายใจแล้วก็
ครับ
ขณะที่ทุกคนนะครับทำงานกันหนัก นะครับแต่ยังมีคนหลายๆกลุ่มหลายๆคนก็ยังแสวงหาประโยชน์นะครับจากการ การเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น
ครับครับ
นะครับซึ่งตรงนี้คือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงครับ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับมากครับคุณปรเมศครับ